ไม่มีเวลาไปปฏิบัติธรรมที่วัดควรทำอย่างไรดี การที่เราจะปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติธรรมได้ทุกที่เลยค่ะ จะปฏิบัติธรรมที่วัดและที่บ้าน หรือสถานที่ไหนๆก็ตาม ก็มีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างค่ะ การที่เราปฏิบัติธรรมที่วัดนะคะ ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเรานะคะสามารถได้เรียนรู้ธรรมจากคำสอนของพระพุทธเจ้าผ่านครูบาอาจารย์ค่ะ หากว่ามีข้อสงสัยเมื่อท่านบรรยายธรรมเสร็จแล้ว เราสามารถที่จะเข้าไปถามท่านได้ว่าเราสงสัยในเรื่องของหัวข้อที่ท่านพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ การที่เรานะคะได้ฟังธรรมจากสื่อต่างๆ จริงๆแล้วนะคะคือดีมากๆ แต่บังเอิญว่าเวลาที่เราได้ฟังธรรมหากว่าเกิดแบบ question mark สงสัยไม่รู้จะไปถามใครค่ะ เพราะการที่เราฟังธรรมนะคะ เกิดจากการที่วิเคราะห์ปัญญาของเรา คือปัญญาของเรานะคะ พื้นฐานความรู้เรามีแค่ไหน เราก็ใช้ปัญญาที่มีอยู่เนี่ยวิเคราะห์ธรรมตามนั้น แต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราฟังธรรมนะคะ ในสื่อต่างๆ มันมีคำถามไงคะ เราไม่รู้จะเอาไปถามใคร และสิ่งที่เรากำลังคิดตามนั้นอ่ะ บางครั้งเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือไม่ แล้วเรานะคะก็ยังไม่ถูกการแก้ไขความสงสัยนั้น นี่คือสิ่งที่แตกต่างนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าการที่เราได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดนะคะ ก็มีความสะดวกสบายกว่าที่บ้านทำไมถึงบอกสะดวกสบายกว่าที่บ้าน การที่เราอยู่ที่บ้านเนี่ยรักษาศีลแปดนะคะ เตียงใหญ่ๆ เปิดตู้เย็นได้ตลอดเวลานะคะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกเยอะแยะไปหมด นี่แหละค่ะ ตัวที่ขัดขวางการปฏิบัติธรรมเราเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่วัดเนี่ยสถานที่เขาจัดสรรไว้ให้เราอะรักษาศีลแปดอยู่แล้วนะคะ ก็คือไม่กินอาหารนะคะ ห้ามกินเกินเวลานี้นะคะ หรือไม่แต่งตัวไม่ฟ้อนรำไม่ดูการละเล่นต่างๆ รวมถึงการนอนในที่สูงใหญ่ มันทำให้เราอะทำได้ง่ายเวลาอยู่ในวัด แต่ในบ้านเนี่ยบางทีก็จะเผลอได้นะคะ ส่วนอีกประการหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือ เวลาที่เรามาปฏิบัติธรรมที่วัดนะคะ ก็มีคนที่เขามาปฏิบัติร่วมกันนะคะ และเรานะคะได้ฟีลลิ่งนั่นเองนะคะ ได้จากการที่ทุกๆคนนะคะ พากันทำสมาธิเดินจงกรมฟังธรรมนะคะทำให้เรานะคะอินในการปฏิบัติสิ่งที่สำคัญคือวัดสงบมากค่ะ เพราะว่าในวัดจะไม่มีเสียงคนวุ่นวายเสียงรถดังนะคะ หรือเสียงเพลงนะคะ ที่อาจจะเป็นคนข้างบ้านที่เขาเปิดแล้วมันดังถูกต้องไหมคะ ข้อต่างๆที่ฟ้าได้กล่าวมานะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสะดวกสบายในการปฏิบัติธรรมในวัดและหลายคนก็เลยรู้สึกว่ามาปฏิบัติธรรมที่วัดดีกว่า ทุกคนคิดว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่หมวดการปฏิบัติธรรมนั้น สิ่งแรกที่ควรทำคืออะไรคะ คิดเลยค่ะเฉลยค่ะก็คือสตินั่นเองนะคะ การตั้งมั่นในสติของเราเนี่ยแหละ สร้างสติให้อยู่กับตัวเองตลอดเวลานี่ก็คือการปฏิบัติธรรมแล้วค่ะ การที่เรานำธรรมะไปใช้ในการทำงาน การที่เรานำธรรมะมาใช้ในครอบครัว ในการใช้ชีวิตดำรงอยู่ในครอบครัวหรือสังคมนะคะ นี่ก็คือการปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมนั้นไม่ใช่แค่มานั่งภาวนานะคะ แต่ รวมถึงศีลสมาธิและปัญญาค่ะ การที่เราอยู่ข้างนอกนะคะ เราก็รักษาศีลห้า มีสัจจวาจานะคะ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะ มีธรรมต่างๆที่เราหล่อเลี้ยงเอาไว้ในใจนะคะ การที่เราอยู่ข้างนอกไม่ได้แปลว่าอยู่ข้างนอกแล้วปฏิบัติธรรมไม่ได้นั้นผิดเลยนะคะ เพราะว่าในอริยมรรคมีองค์แปดนั้น การที่เราปฏิบัติธรรมตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเลยมีสัมมาทิฏฐินะคะ ความเห็นชอบนะคะ การรู้ในสัจธรรมนะคะ อริยสัจสี่ การที่เราดำเนินชีวิตในทุกๆวันนี่แหละค่ะ ตลอดเวลาที่เราตั้งมั่นในสติ เราปฏิบัติธรรมอยู่เสมอนะคะดำรงมั่นในความถูกต้องมีคุณธรรมในการดำเนินชีวิตนะคะ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งก็คือสัมมาทิฏฐินะคะ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ นี่แหละอริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละค่ะ เอามาใช้ดำเนินการในชีวิตของเรา และหากว่าเรานะคะดำเนินชีวิตอยู่ข้างนอกบ้าน เราก็ตั้งมั่นด้วยศีลสมาธิปัญญา หรือที่ฟ้าบอกว่าอริยมรรคมีองค์แปดนะคะ ทั้งแปดข้อนั้นก็มาดูว่าในแต่ละวันเนี่ยเรานะคะทำสิ่งต่างๆนี้อย่างถูกต้องไหมนะคะ ครบถ้วนหรือเปล่านะคะ และปีหนึ่งหลายๆท่านอาจจะมาปฏิบัติธรรมที่วัดสะดวกกันแค่ปีละครั้งหรือแค่วันเกิด เห็นไหมคะว่ากว่าเราจะมาปฏิบัติธรรมที่วัดอ่ะมันใช้เวลานานมากนะ เพราะฉะนั้นหากว่าเราจะมาหวังว่าชีวิตของเรานะคะ จะเก็บบุญกุศลหรือว่าพัฒนาจิตเราได้ต้องรอที่เราจะว่างแล้วมาปฏิบัติธรรมที่วัด ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ เราต้องรอนานมากๆค่ะ กว่าเราจะพัฒนาจิตพัฒนาใจนะคะ และสามารถพัฒนาศีลสมาธิปัญญาของเราได้ เอาละค่ะ จากที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้นนะคะ ทุกคนจะต้องไม่มีคำถามมาถามแล้วนะว่า หากว่าไม่มีเวลาไปปฏิบัติธรรมที่วัดจะทำอย่างไร หรือคำถามที่บอกว่าไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเลย ควรทำอย่างไรดี ไม่มีแล้วนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฟ้ากำลังจะบอกทุกคนนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นเองว่าเราปฏิบัติธรรมได้ทุกที่นะคะ ได้กับทั้งสรรพสัตว์สิ่งของต่างๆนะคะ การดำเนินชีวิตธรรมชาติทั้งหมดนี่แหละค่ะ คือการปฏิบัติธรรมนั่นเอง และฟ้าขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ เพราะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสังขารนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้ทุกท่านได้มาปฏิบัติธรรม รวมถึงผู้ที่จะบรรลุธรรมนะคะ ก็ใช้สังขารนี้แหละค่ะ ที่จะนำพาทำให้เราบรรลุธรรมได้ในภพชาตินี้นะคะ ข้อที่สองก็คือขอให้ทุกท่านมีปัจจัย มีทรัพย์สินเงินทองนะคะ ที่สามารถนำมาบำรุงพระพุทธศาสนา และดูแลบิดามารดาบุคคลที่มีคุณแก่เราค่ะ ข้อที่สามขอให้ทุกท่านมีเวลา เวลาณที่นี้ก็คือมีโอกาสมีเวลาได้มาปฏิบัติธรรมทั้งที่วัดและการดำเนินชีวิตข้างนอกเลยนะคะ มีสติอยู่ตลอดเวลาว่าการดำเนินชีวิตของเรานั้นคือเวลาทั้งชีวิตทุกลมหายใจ นั่นคือการปฏิบัติธรรมของเรานั่นเอง และที่สำคัญ มีเวลาว่างที่จะมาปฏิบัติธรรมที่วัดได้เหมือนกับที่ฟ้านะคะ พยายามหาเวลาในการปฏิบัติธรรมค่ะ เรียนรู้ธรรม และมาสอบถามธรรมะกับครูบาอาจารย์ เพื่อเราจะได้มีแผนที่ชี้นำแนวทางแสงสว่างให้กับชีวิตนะคะ ฟ้าขอส่งบุญในการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ถึงทุกๆท่าน ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดที่ดีงามขอให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม มีอริยทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอกค่ะ หากว่าใครนะคะชื่นชอบรายการที่ฟ้าจัดทำขึ้น และมองเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมนะคะ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ฟ้า และสามารถแชร์ธรรมะนะคะ ออกไปให้บุคคลที่คุณรัก และหากว่าใครนะคะ อยากสอบถามธรรมะ หรืออยากให้ฟ้าพูดธรรมะเรื่องอะไร สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกับฟ้าได้ค่ะ ส่วนว่าใครชอบธรรมะเรื่องนี้มากๆนะคะ และอยากจะเก็บไว้ฟังเตือนใจอยู่ตลอดเวลา บันทึกธรรมะนี้ลงโทรศัพท์ของคุณได้เลยค่ะ และหลังจากนี้ไปรับฟังพุทธสุภาษิตในเรื่องนี้กันเลยค่ะ
คโนโวมาอุปัจจคา อย่าปล่อยกาลเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์